สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกับวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางปลอดภัยนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาต้นไม้มงคลนะคะ มาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งชนิดนะคะ ต้นนี้เป็นใบสีเหลืองทองเลยนะคะ ไม่ว่าจะใกล้ไม่ว่าจะไกลนะคะ ถึงแม้เขาจะอยู่กับต้นไม้ต้นอื่นนะคะ แต่สีเขาก็จะสดใสนะคะ แล้วก็โดดเด่นมาเลยค่ะ เป็นใบสีทองนะคะ แล้วมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ชื่อว่าต้นชะแมบทองนะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ คนที่นำเข้ามาเนี่ยเป็นไม้ต่างประเทศนะคะ คนที่นำเข้ามาเนี่ยก็คือเจ้าของสวนนงนุชนะคะ นำเข้ามาจัดในงานพระราชพิธีต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นไม้มงคลนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเขาอยู่กลางวันหรือว่ากลางคืนเนี่ยเขาก็จะเป็นสีทองนะคะ ชะแมบทองนี่ก็มีหลายชื่อนะคะ ตามถิ่นฐานที่เขาเรียกกันไปนะคะ เพื่อนๆ แต่จะให้เห็นนะคะว่าใบเขาสีทองจริงๆค่ะ แล้วกลางคืนนะคะ ใบเขาจะแนบตัวนะคะ เพื่อนๆ เขาจะไม่ได้กางแบบนี้นะคะ กลางคืนนะคะ ใบเขาก็จะแบบลู่ลงแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลู่ลงเหมือนแบบว่า เนี่ยค่ะ กลางคืนเขาจะเป็นลักษณะเนี้ย เหมือน เหมือนใบที่เขายังไม่กางเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเป็นบางลักษณะของต้นไม้นะคะ ที่ว่าพอกลางคืนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหุบใบลงนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะกางใบ อันนี้หกโมงเช้ายังไม่เจ็ดโมงนะคะ หกโมงกว่าๆเขาก็ยังไม่กางใบเต็มที่นะคะ ชะแมบทองเนี่ยค่ะเป็นไม้มงคลจัดว่าเป็นไม้มงคลที่หายากอีกหนึ่งชนิดนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมีไว้ตอนนี้ก็ใน Shopee Lazada ไม้มงคลไม้หายากมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเวลาขนส่งมาเราก็อาจจะดูเรื่องการรีวิวในการขนส่งเท่านั้นเองนะคะ เป็นไม้ที่ทนแล้งทนแดดได้นะคะ อยู่กลางแดดได้นะคะ แต่ก็ต้องการน้ำที่ถึงๆเหมือนกันนะคะ เวลาเรามาวางอะค่ะ เรามาวางไว้แซมกับต้นไม้นะคะ จะทำให้ต้นไม้เรามีสีสันนะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้เรามาตั้งโชว์ให้ดูก่อนนะคะว่าต้นเนี่ยค่ะเขาเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวมีนา Channel จะไปวางอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าวางแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการโดดเด่น สีสันที่โดดเด่นตัดกับสีเขียวออกมาเป็นสีทองนะคะ ใบเขาอะค่ะมีสีทองคล้ายๆกับฟิโลทองเลย แต่ว่าตัวเขาจะแข็งแรงมากกว่าในเรื่องการทนแดดทนฝนนะคะ แล้วก็ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาที่เหมาะๆสำหรับวางต้นชะแมบทองนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมีนา Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ